ข้าง August 3 2018 by แซนชัยหยดซิลวันนี้ขอตอบจดหมายฉบับเมื่อวานซึ่งค้างตอบในประเด็นชาปลายเท้า ผมขอเอาจดหมายมาลงซ้ำอีกครั้ง เรียนคุณหมอสันต์ที่นับถือได้ติดตามบล็อกคุณหมอมานานพอสมควร เป็นบทความที่มีประโยชน์ต่อสาธารณชนอย่างแท้จริงและตรงกับใจผมมากที่คุณหมอเน้นการป้องกันโรคดีกว่ามารักษาโรคภายหลัง ผมจึงหลีกเลี่ยงการใช้ยาเสมอโดยเฉพาะยาปฏิชีวนะเพราะมันทำลายภูมิคุ้มกัน หลายสิบปีที่ผมแทบไม่เคยเป็นโรคสามัญประจำบ้านเลยครับ อย่างเช่น โรคไข้หวัด หากมีเริ่มอาการครั่นเนื้อครั่นตัว ผมใช้วิธีแค่ออกกำลังเล็กน้อยอาการดังกล่าวจะหายไปโดยไม่ต้องใช้ยาใดๆทั้งสิ้น ก็ขอเกริ่นไว้เป็นข้อคิดแก่แฟนบล็อกคุณหมอด้วยครับ อารัมภบทแล้วขอรบกวนคุณหมอดังนี้ครับ ผมอายุ 68 ปีสูง 160 เซนติเมตร หนัก 56 กิโลกรัม เมื่อปี 2549 มีอาการแน่นหน้าอกและร้าวไปที่แขนทั้งสองข้าง ขณะเช็ดถูรถหมอบอกเป็นอาการเส้นเลือดหัวใจตีบ ไขมันรวมประมาณ 233 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร HDL 43 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร TRIGLYCERIDE 163 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร LDL 131 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ความดันเศษ 140/90 ถึงเศษ 150/95 ยาที่ได้รับคือเบบี้แอสไพรินตอนแรกไม่กินตอนหลังเห็นประโยชน์มากว่าโทษจริง กินทุกวันพรีโนโล 50 มิลลิกรัม กินครึ่งเม็ดกินวันเว้นวัน เพราะวัดความดันปกติลิปิเตอร์ ตอนหลังเปลี่ยนเป็นชาเรเตอร์ 20 มิลลิกรัมกินครึ่งเม็ด กินสัปดาห์ละ2ครั้งคือจันทร์กับพฤหัส เพราะผมได้ทดลองแล้วพบว่ายาคุมได้ถึง 60 ชั่วโมง กล่าวคือเจาะเลือดวันอังคารงดกินยาคืนวันจันทร์ กินคืนวันอาทิตย์ ได้ผลเลือดดีมากเหมือนกินคืนวันจันทร์ ต่อมางดกินคืนวันอาทิตย์ กินคืนวันเสาร์ ได้ผลเลือดเหมือนกับกินคืนวันอาทิตย์ ทั้งสองแบบทดลองอย่างละ2ครั้งโดยเจาะเลือดทุก6เดือนเท่ากับผมใช้เวลา2ปีในการทดลองฤทธิ์ของยามีข้อเรียนถามว่า 1 ผมทำอย่างนี้เป็นการสมควรไหมครับ มีการวิจัยฤทธิ์ของยาอย่างที่ผมทดลองหรือไม่ 2 เมื่อปีเศษผมเริ่มมีอาการชาที่นิ้วเท้าข้างซ้าย ค่ากลูโคส 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ขณะนี้เริ่มชาที่นิ้วเท้าข้างขวาแล้ว ค่ากลูโคส 103 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร อาการชาเกี่ยวข้องกับสันเลือดหัวใจตีบ และหรือระดับน้ำตาลในเลือดไหมครับ 3. มีงานวิจัยวิธีรักษาอาการชาที่เท้า รวมทั้งที่มือด้วย ไหมครับ ปลออาหารเน้นผักผลไม้แต่ยังอดเนื้อสัตว์ไม่ได้ ออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ยังไม่ถึงขั้นที่คุณหมอแนะนำ ส่วนเรื่องคลายเครียดคิดว่าทำได้ดี ขอขอบพระคุณคุณหมอณโอกาสนี้ ชื่อ ตอบครับ ดังที่ได้สัญญาไว้ว่าวันนี้จะตอบประเด็นที่เหลืออยู่ประเด็นเดียว คือประเด็นชาปลายเท้านะ 1 ถามว่าอาการชาปลายเท้าเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือด 103 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรไหม ตอบว่าอาจจะเกี่ยวหรืออาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ครับ เพราะในแง่สาเหตุวิทยามีรายงานสถิติว่าคนที่ใกล้จะเป็นเบาหวาน Prediabetes คือคนที่น้ำตาลในเลือดสูงกว่า 100 แต่ไม่เกิน 125 อย่างคุณนี้มีความสัมพันธ์กับการเป็นโรคปลายประสาทอักเสบยอดนิยม2ชนิดมากกว่าคนทั่วไป 2 ชนิดที่ว่านั้นคือ 1. โรคปลายประสาทอักเสบจากเบาหวาน Diabetic Peripheral Neuropathy DPN ซึ่งพบราว 50% และ 2. โรคปลายประสาทอักเสบแบบหาสาเหตุไม่พบ Cryptogenic Sensory Peripheral Neuropathy CSPN ซึ่งพบราว 30% ของผู้ป่วยปลายประสาทอักเสบทั้งหมด นอกจากโรคปลายประสาทอักเสบยอดนิยม2ชนิดข้างต้นแล้ว โรคปลายประสาทอักเสบยังเกิดได้จากอีกหลายสาเหตุดังต่อไปนี้ 1. ปลายประสาทอักเสบเพราะยา รวมทั้งยาสเตตินที่คุณกินอยู่ก็เป็นต้นเหตุได้ 2. ขาดวิตามิน B 0.123 เกิดพิษของวิตามิน B 0.6 กินมากเกิน 4. แอลกอฮอลิส 5. ของเสียคั่งค้างจากโรคไต ยูเรเมีย 6. พิษของสารเคมีและโลหะหนัก 7. เส้นประสาทถูกกดทับ 8. ตับอักเสบ 9. พันธุกรรมปลายประสาทอักเสบ 10. เป็นอาการข้างเคียงของโรคมะเร็ง 11. ซิฟิลิส 12. เอดส์ 2. ถามว่าอาการปลายประสาทอักเสบเป็นอย่างไรได้บ้าง ตอบว่าเป็นได้ตั้งแต่เหน็บชาซ่ารู้สึกยิบยิบหรือเจ็บที่ปลายมือปลายเท้าทั้งสองข้าง มีอยู่ราว 10% ที่อาจมีอาการทรงตัวลำบากหรือหมดเรี่ยวหมดแรง 3. ถามว่าเมื่อชาปลายเท้าอย่างนี้ควรจะทำอย่างไรต่อไป ตอบว่าควรทำดังนี้ 3.1 สิ่งแรกที่พึงทำคือหยุดยาลดไขมันที่กำลังกินอยู่ไปก่อนแล้วดูเชิงไปสัก 3-6 เดือน 3.2 เปลี่ยนอาหารมาเป็นกินพืชเป็นหลัก เพราะงานวิจัยพบว่าอาหารพืชเป็นหลักจะลดการเป็นเบาหวานในผู้ป่วยใกล้เป็นเบาหวานลงได้ และลดอาการปลายประสาทอักเสบได้ดีกว่าอาหารปกติที่มีเนื้อสัตว์อยู่ด้วย 3 ทำการฟื้นฟูร่างกายตนเองโดยเน้นการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการลื่นตกหกล้ม ด้วยการควบรวมการออกกำลังกายสองแบบ คือแบบฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ Strength Training เข้ากับแบบเสริมการทรงตัว Balance Exercise ผมเคยอัดวิดีโอการออกกำลังกายทั้งสองแบบไว้ หาดูใน YouTube ได้ 3.4 ถ้าหลังจากหยุดยาและดูเชิงไปหลายเดือนแล้วไม่ดีขึ้น ให้ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาสาเหตุปลายประสาทอักเสบ โดยอย่างน้อยต้องตรวจต่อไปนี้ 3.4.1 ตรวจร่างกายทางประสาทวิทยาโดยแพทย์ประสาทวิทยา Neurologist 3.4.2 ตรวจการนับเม็ดเลือด CBC เพื่อประเมินว่ามีโลหิตจางชนิดเม็ดเลือดแดงโตซึ่งเกิดจากการขาดวิตามิน B0.12 หรือไม่ 3.4.3 ตรวจน้ำตาลในเลือดเพื่อประเมินเบาหวาน 3.4.4 ตรวจระดับสาร MMA หรือโฮโมซีสเตอีนเพื่อประเมินการขาดวิตามิน B0.12 3.4.5 ตรวจดูภาวะการอักเสบในร่างกายโดยตรวจค่า ESR CRP และ ANF 3.4.6 ตรวจระดับของโลหะหนัก โดยอย่างน้อยต้องตรวจปรอทตะกั่วสารหนู 3.4.7 ตรวจสถานะการติดเชื้อ HIV และซิฟิลิส VDRL การจัดการโรคต่อจากนั้นขึ้นอยู่กับผลการตรวจทั้งหมดข้างต้น ถ้าพบสาเหตุก็แก้ไขสาเหตุ แต่ถ้าไม่พบสาเหตุก็รับยาแก้ปวดแล้วกลับบ้าน กลับมากินอาหารพืชเป็นหลัก ขยันทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูตัวเองด้วยการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกับฝึกเสริมการทรงตัว แล้วก็ยอมรับว่ามันจะเป็นของมันอย่างนี้ก็ช่างมันเถอะ สถิติทางการแพทย์บอกให้คุณอุ่นใจได้หน่อยว่าโรคปลายประสาทอักเสบแบบหาสาเหตุไม่เจอ CSPN นี้มีการพยากรณ์โรคที่ดีพอควรไม่ได้เป็นโรครุนแรง และการดำเนินโรคก็เป็นแบบช้าๆ หยุดๆ ไม่ถึงกับจะทำให้พิการหรือทุพพลภาพ ถ้ายอมรับมันได้ไม่ไปหงุดหงิดกับมันก็จะมีชีวิตพออยู่ได้สบายๆ แม้ว่าอาการชาจะไม่หายไปไหนนายแพทย์สันต์ ใจยอดศิลป์